3, 2, 1.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ mod Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ ก็อยู่กับผม THE LAW คนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น mod Unlimited Horse Whistling Distance นะก็คือเราสามารถเรียกม้าได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลม้าแค่ไหน ปกติแล้วตัวเกมมันจะบังคับ ให้ว่าถ้าม้าอยู่ไกลเราเราจะไม่สามารถเรียกม้าได้นะครับ เพราะว่าเขาเน้นความสมจริงนะครับ แต่ว่า mod นี้จะทำลายความสมจริงนั้นออกไปนะครับ จะกลายเป็นไม่ต่างกับเกมธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่เรียกม้าได้ตลอดเวลานะครับ ก็จะลดความสมจริงลงนะครับ ก็ mod นี้เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่เน้นเนื้อเรื่องหรือเน้นความสะดวกสบายนะครับ ไม่เน้นความสมจริงก็อยากยังไงก็ได้กูอยากเรียกม้า ตอนนี้เดี๋ยวนี้ใจร้อนประมาณนั้น <laughs> ก็อย่าลืมโหลด mod พื้นฐานกันด้วยนะครับ ก็โหลดมาซะ วิธีการติดตั้งมันอยู่ไหนวะนี่ไง Unlimited Horse Whistling Copy มันไปไว้ใน root file นะครับ root file ก็คือหน้าแบบเนี้ยเหมือน Rockstar เขาอัปเดตให้มีแค่ Red Dead ตัวเดียวนะครับ ให้มีแค่ตรงเนี้ยไอตัวเนี้ย ปกติมันจะมีอีกอันหนึ่ง Rockstar เขาก็อัปเดตก็วางไปซะ แค่นั้นแหละ แล้วก็ไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ ผมก็จะเอาม้าของผมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะสั่งมันให้รอนะครับ แล้วผมก็จะวิ่ง ไม่วาร์ปไปเลยดีกว่า เหาะไปเลยนะครับ โนคลิป บ๊ายบายมา เจอกัน ดูในแมปนะครับว่าม้าจะกลายเป็นสีดำแปลกลายเป็นสีดำแล้วนะครับ ผมจะอยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงโรดแล้วกัน จากนั้นก็กดตัว H หรือตัว H นะครับ เพื่อเรียกมัน ตอนนี้ม้ามันก็จะวิ่งมาเลยนะครับ เป็นไงมอดนี้ ดีหรือเปล่า แต่ม็อดนี้มันจะทำให้เราแบบ เสียความสมจริงไปนะครับ มันจะกลายเป็นเกมธรรมดาทั่วไปเกมอื่นๆนะครับ ถ้าเราลงม็อดนี้ไปแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับม็อด เรียกมาที่ไหนก็ได้นะครับถึงแม้เราจะอยู่ไกลก็ เยี่ยมไปเลยนะครับก็คือ <laughs> การมารีวิวอันนี้มันก็สั้นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแวะไปตรงควันนั่นกันดีกว่านะครับว่า ใครกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นอันนี้ก็คือม็อดซื้อบ้านของจอห์นครับ ซึ่งอาเธอร์มันซื้อไม่ได้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยครับปกติจอห์นจะกดตรงนี้ซื้อได้นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วม้าไปทำอะไรตรงนั้นเรา อุ้ยคนด้วยใครวะ ส่องกล้องดูหน่อยสิ ผ้าพันคอสีเหลือง เลมอยไรเดอร์ แต่เรารีบจัดการฆ่าพวกมันมันมีตัวประกันอยู่นะ ยิง ยิงทิ้งนี่ไงตัวประกันเป็นตำรวจ
Over here.
It's you or me, and I'm thinking me.
หมดยัง ถ้าเรามาช่วยชายเดี๋ยวมันฆ่าตำรวจตายนะครับ จะรู้สึก
I'm a policeman.
เฟลล้มเหลวทันที เป็นอิสระ ปล่อยปล่อยปล่อย ไม่ต้องพูด มาก
There you go.
แก้มัดมันเลย
Thank you. God damn these bastards.
Get out of here before any more of them come along.
Okay. There might be some things here if you want.
I just be a hero, me.
อาเธอบอกกูก็แค่เป็นฮีโร่อะนะ เอ้ยกูจะนั่งทำไมเนี่ยเอ้ยกูไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง เอ้ยมันเป็นมอด ออก ขี่มาไปละ ไปรับใช้ประชาชนที่เซนเดนิสนะครับ ตำรวจดีก็มี ตำรวจเหี้ยก็เยอะ ตำรวจดีเราจะเจอแค่ ใน side quest แบบนี้เท่านั้นแหละ แล้วกูจะกดนั่งทำไมอีกล่ะเนี่ย นั่งดูพวกมันตายเลยไง รุดศพต้องรุดศพ ไปเจอของดี นาฬิกาขายได้นะครับ ค้น ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง แล้วก็ปืนลูกซองกระจอกกระจอกของพวกมึงอ่ะ ขอ เป่าหัวกระบาลให้มันเละหน่อยก็แล้วกัน มา โป่ง โป่ง จะได้ไม่มีใครจำมึงได้ ไม่มีหัวยังไงล่ะ <laughs> ตายแบบตายโหงนะครับ ไปไปขี่ม้า
Come on now, boy.
โอเคนะครับสำหรับม็อด
Yeah.
เรียกมาที่ไหนก็ได้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้มาต่อกันใหม่ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยิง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 เล่น เอ้ย ยิงโดนสัตว์ด้วย ฮ่าฮ่า